สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกหุ้นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในดัชนี S&P 500 ตอนนี้เลยนะคะ ของปี 2025
ครับผม
นั่นก็คือ NRG Energy ค่ะ ตัวย่อ NRG บวกไปแล้วเกือบ 74%ตั้งแต่ต้นปี ข้อมูลล่าสุด 9 มิถุนายนนี้เอง
โห 74%นี่คือเยอะมากนะครับ แซงหน้าหุ้นดัง ๆ อย่าง Palantir ไปเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ อะไรอยู่เบื้องหลังความแรงขนาดนี้ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยข้อมูลจาก IBD กันค่ะ
น่าสนใจมากครับ คือถ้าดูข้อมูลจาก IBD เนี่ย เขาชี้ว่าทางเทคนิคก็น่าสนใจด้วยนะ
ยังไงคะ
ตอนนี้ราคาหุ้น NRG เหมือนกำลังฟอร์มตัวสวย ๆ เลยครับ เขาเรียกว่ารูปแบบ 3 weeks tight
อ๋อ 3 weeks tight
ครับ คือราคาหุ้นมันแกว่งในกรอบแคบมากๆมากๆมา 3 สัปดาห์ติดกันเลย
มันบอกอะไรเราได้บ้างคะแบบนี้
คือมันบอกเป็นนัยว่าหลังจากที่หุ้นมันวิ่งขึ้นมาแรงๆ แล้วเนี่ย แรงขายกลับมีไม่เยอะเท่าไหร่ เหมือนกำลังแบบสะสมพลังรอจะไปต่อ
อืม เหมือนย่อยแรงขาย
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้ IBD มองว่าอาจจะเกิดเป็นจุดซื้อใหม่ได้ แถวๆ ราคา 162.33 ดอลลาร์
น่าสนใจมากค่ะ จากหุ้นที่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาใครหลายคน กลายเป็นดาวเด่นไปเลย อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญคะ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาดูเหมือนจะพุ่งแรงเป็นพิเศษ
ใช่ครับ มี 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลย 1 คือผลประกอบการเขาออกมาดีกว่าที่คาดกันไว้
อ๋องบดี
ครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 อันนี้ใหญ่มาก คือการประกาศดีลยักษ์เลยครับ เข้าซื้อกิจการของ LS Power Equity Advisors
อืม ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันค่ะ มูลค่าสูงมาก
ใช่ครับ 12 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไปสอดรับกับสิ่งที่ CEO ของ NRG คุณ Larry Coben เขาพูดไว้พอดีเลย
เขาว่ายังไงนะคะ
เขาบอกว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Power Demand Super Cycle ครับ
วัฏจักรความต้องการพลังงานครั้งใหญ่
ประมาณนั้นแหละครับ คือความต้องการใช้ไฟฟ้ามันจะเพิ่มขึ้นมหาศาล ซึ่งตัวขับเคลื่อนสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ AI นี่แหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดีลซื้อ LS Power นี่ก็เหมือนการเตรียมพร้อมรับความต้องการไฟจาก AI ที่จะเพิ่มขึ้น
ถูกต้องเลยครับ ดีลนี้เนี่ยทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้าของ NRG เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะ รวมเป็น 25 กิกะวัตต์
โห เพิ่มเยอะมาก
ครับ แล้วส่วนใหญ่ดันไปอยู่ในทำเลทองด้วย คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับเท็กซัส ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ศูนย์ข้อมูล AI กำลังบูมพอดี
โอ้โห ลงตัวเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เพิ่มขนาด แต่เป็นการวางตำแหน่งที่ดีมาก
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็ยังช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือทางการเงินด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่เขาเน้นเลยคือดีลนี้มันจะมาเร่งเครื่องการเติบโต
ๆ เร่งเครื่องยังไงคะ
คือเขาปรับเป้าการเติบโตกำไรต่อหุ้น หรือ EPS CAGR ใน 5 ปีข้างหน้า ขึ้นมาเป็น 14%ต่อปีเลยนะ
จากเดิมเท่าไหร่คะ
จากเดิมที่เคยตั้งไว้ 10%ครับ
ว้าว จาก 10 เป็น 14%นี่คือมั่นใจมากนะคะ แสดงว่าเขาเห็นโอกาสจากดีลนี้ชัดเจนจริง
ใช่ครับ แล้วทางฝั่ง LS Power เองเนี่ยเขาก็ดูเชื่อมั่นใน NRG เหมือนกันนะ เพราะส่วนหนึ่งของค่าซื้อกิจการเนี่ยเขาเลือกรับเป็นหุ้น NRG ด้วย
ๆ อ๋อ จริงด้วยค่ะ มูลค่าประมาณ 2.8 ล้านดอลลาร์ใช่ไหมคะ
ครับผมก็เหมือนการแสดงความเชื่อมั่นด้วยกันว่าอนาคตน่าจะดี
แล้วนักวิเคราะห์ว่าไงบ้างคะกับดีลนี้
ส่วนใหญ่ก็ตอบรับดีมากครับ อย่าง Guggenheim ก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้นไปที่ 173 ดอลลาร์ ส่วน Wells Fargo เนี่ยให้สูงถึง 200 ดอลลาร์เลย
โห ให้เป้าสูงเหมือนกันนะคะ
ครับ เขามองว่าดีลนี้มันช่วยเพิ่มกำไรได้จริง แล้วราคาก็สมเหตุสมผลไม่ได้ซื้อแพงเกินไป
พอพูดถึง AI กับพลังงาน ก็นึกถึงหุ้นตัวอื่นเหมือนกันนะคะ อย่าง GE Vernova หรือ GEV ที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรม ก็ดูจะร้อนแรงเหมือนกัน
ใช่เลยครับ กลุ่ม Industrials ปีนี้ผลงานดีสุดใน S&P 500 ซึ่ง GEV ก็เป็นตัวเด่นเลย ได้ประโยชน์จากเทรนด์พลังงานเหมือนกัน
แล้วกลุ่ม Utilities ที่ NRG อยู่ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
กลุ่ม Utilities ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นอันดับ 2 รองจาก Industrials เลย ปีนี้บวกไปประมาณ 6.5%กว่า
อืม ก็ถือว่าดีกว่าตลาดโดยรวมเยอะ
ๆ ครับ แล้วที่น่าสนใจคือ NRG กับ GEV เนี่ยเขาก็เพิ่งประกาศร่วมมือกันสร้างโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติใหม่ 4 แห่งไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
อ้าวเหรอคะ แสดงว่าเขาก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ เหมือนเป็นภาพของ Ecosystem พลังงานยุคใหม่ที่มันเชื่อมโยงกัน
กลับมาที่ข้อมูลจาก IBD อีกนิดค่ะ นอกจากเรื่องรูปแบบราคา 3 weeks tight แล้ว มีอะไรที่ IBD เขาชี้ว่า NRG แข็งแกร่งอีกบ้างไหมคะ
มีครับ ชัดเจนเลยคือ IBD เขาจัดอันดับให้ NRG เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรม Utility Diversified เลยนะครับ
อันดับหนึ่งเลยเหรอคะ กลุ่มนี้การแข่งขันน่าจะสูงนะ
สูงครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้น คือคะแนน Composite Rating เนี่ย ได้ไปถึง 98 คะแนนจากเต็ม 99
โห 98 จุดเกือบเต็มเลย
ใช่ครับ คะแนนนี้มันไม่ได้มองแค่ราคานะ แต่มันดูภาพรวมทั้งหมด ทั้งพื้นฐานบริษัทกำไรที่โตต่อเนื่อง แล้วก็โมเมนตัมราคาเทียบกับตลาดด้วย
อือหือ ถือว่ายอดเยี่ยมเกือบทุกด้านเลยนะคะ
ครับผม
แล้วเรื่องความผันผวนล่ะคะ หุ้นขึ้นมาแรงขนาดนี้มันน่าจะเหวี่ยงพอสมควรหรือเปล่า
จริง ๆ ความผันผวนรายวันหรือที่เรียกว่า ATR ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.1%ครับ
4.1%นี้ถือว่าเยอะไหมคะ
IBD เขามองว่าอยู่ในระดับปานกลางนะ ไม่ได้สูงจนน่ากลัวเมื่อเทียบกับภาวะตลาดช่วงนั้น และมันก็สอดคล้องกับรูปแบบ 3 weeks tight ที่เราคุยกันตอนแรกด้วย
อ๋อ คือถึงจะขึ้นมาแรงแต่ราคามันเริ่มนิ่งแล้ว แรงขายไม่เยอะ
ใช่ครับ สะท้อนว่านักลงทุนยังค่อนข้างมั่นใจ ถือกันแน่นอยู่
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือการที่ NRG กลายเป็นดาวเด่นของปีนี้ได้เนี่ย มันมาจากการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งผลงานจริง ๆ ที่ดี การตัดสินใจทางกลยุทธ์ครั้งสำคัญอย่างการซื้อ LS Power
ครับผม
ซึ่งมันตอบโจทย์เมกะเทรนด์เรื่องความต้องการพลังงานจาก AI พอดิบพอดีเลย แล้วก็ยังมีความเชื่อมั่นจากนักวิเคราะห์ บวกกับตัวชี้วัดต่างๆ จาก IBD ที่แข็งแกร่งมากทั้งพื้นฐานและเทคนิค
ใช่ครับ ปัจจัยมันส่งเสริมกันหมดเลยทำให้ NRG ดูน่าสนใจมากจริง ๆ ในช่วงนี้